สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องมิวนะครับเอ่อจาก TharnType The Series ใช่ไหมครับ วันนี้เนี่ยเรามาถ่ายเรามาถ่ายแบบกัน
ใช่ครับ
ใช่ เราอยู่กันที่ George Hotel นะครับ วันนี้ก็มาช่วยในแคมเปญ Save Thai Wear Thai เป็นแคมเปญที่เอ่อช่วยกันให้คนไทยกลับมาใส่เสื้อดีไซเนอร์ไทยกันอีกครั้งอ่าวันนี้มาในลุค
อืมครับผม
combo เลยนี่
นี่ครับผม
อ่าแจ็คเก็ตหมู
เดี๋ยว อืม
เสื้อ Painkiller กางเกง Issue นะ แล้วก็หมวก Issue นะครับเอ่อวันนี้เนี่ยเอิ่มเรามีเสื้อจากทั้ง สาม แบรนด์เลยจริงๆวันนี้เป็นลุคลูกผสมเนาะแต่ว่าจริง
ใช่ครับผม
ๆแล้วเนี่ยจะมีของแต่ละลุคมา เออ และทีนี้เป็นไงบ้างครับอ่าการถ่ายแบบกับดีไซเนอร์
ตื่นเต้นครับ
อืมอืม
ก็ไม่ ครั้งแรกเลยที่เหมือนพี่ๆดีไซเนอร์มาแบบมาช่วย
ให้ถือไมค์เลยเออ
มาแบบเหมือนมามาดูงานตรงข้างหน้างานเลยผมก็เลยแบบตื่นเต้นมากเลยครับแล้วก็มีแต่ผู้ใหญ่เต็มไปหมดเลยครับผม
ผู้ใหญ่
<laughs> เอาไม่ใช่ <laughs> ขอโทษมีแบบเขาเรียกว่ายังไงนะเป็นเป็นเป็นพี่ๆที่น่าเคารพกันแล้วกันครับผม
ดูไม่ค่อยแตกต่างเลยนะครับอ่าจริงๆ
ครับผม
วันนี้ก็นอกจากจะมีเอ่อแคมเปญ Save Thai Wear Thai แล้วเนี่ยนะครับเอ่อเราก็มีนาฬิกาสวยๆ จาก Swatch นะครับอ่าแว่นคลาสสิกนะครับเอ่อมาทำให้แฟชั่นมันดูสวยงามอ๋อที่สำคัญที่สุดลืมนะเรามาถ่ายให้กับเพจ
เซราว ครับผม
Surround Surround ไอ จี นะครับ Surround ไอ จี Surround Facebook แล้วก็ Surround Blog นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเอ่อ Surround เนี่ยจะแบบว่ารีบเลยเพราะว่ารู้ว่าแฟนคลับเอ่อเขาเรียกนะ อยากดูรูปกันมาก เดี๋ยวถ่ายไปลงไปเลยคราวนี้
ดูคอมเมนต์ไปด้วย
อ่ะดูคอมเมนต์ไปด้วย
แต่เมื่อกี้ถ่าย ถ่ายแบบคือ คือท่าโพสคือเปรี้ยวมากเลยครับ
อ่า แต่ว่าพี่ตุ๊นี่ก็จัดเต็มถูกไหมครับ
จัดเต็มมากแล้ว
วันนี้มีทั้งหมด เก้า ลุคนะครับเอ่อเราเพิ่งเสร็จไป
เมื่อกี้
สาม ลุคเนี่ยเราก็แวะไลฟ์ให้แฟนคลับเอ่อได้เห็นเบื้องหลังการทำงานก่อน
ใช่ถ่ายไปสาม ครับผมมีคนบอกว่าลุคนี้ดีมากเลยครับผม
อืม เอาลุคนี้ดีมาก ลุคนี้เป็นลุค
เป็นการฟิวชั่นใช่ไหมครับ
combo fusion fusion ใช่ อืมอืมอ่าและก็ตอนนี้น้องมิวมีผลงานอะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้มีมีซีรีส์ครับผมกำลังถ่ายอยู่ซีซั่นสองครับแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมีซิงเกิลซิงเกิล
มีซีรีส์ เออมีซิงเกิลวันนั้นพี่เห็นเหมือนมีออกคอนเสิร์ตเลยสักอย่าง
มีไปไลฟ์มั้งครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมเออเห็นเห็นเห็นเออ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลเนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยวันที่หนึ่งหนึ่งสิงหาคมนี้ครับผม
ก็อีกไม่กี่วันแล้วโอ้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ใช่ ตื่นเต้นครับเป็นซิงเกิลแรกเลยครับผม
อ่า และแฟนๆจะเอ่อได้เห็นอะไรบ้างในซิงเกิลใหม่ครับ
อ๋อซิงซิงเกิลใหม่เนี่ยก็จะเป็นเพลงแนวค่อนข้างจะเป็นเป็น positive ครับผมเพลงให้กำลังใจเพลงที่
เป็น positive กำลังใจ
เหมือน ไอตัวเพลงนี้เนี่ยถูกแต่งขึ้นเพราะว่าผมอยากจะตอบแทนแฟนคลับด้วยที่คอยให้กำลังใจผมครับผม
โถน่ารักมากอืมอืมแล้วก็
อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามครับ
ติดตามมาก็นี่ก็ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผลงานล่าสุดเนี่ยได้เห็นแน่ๆเลยคือใน Surround นะเออจริงๆเราเป็นซีรีส์ที่สองซีรีส์แรกเนี่ย
ใช่เลยครับผม
Save Thai Wear Thai กราฟไปแล้วนะแต่ว่าแฟนคลับเรียกร้องน้องมิวก็เลยเป็นซีรีส์ที่สองเอามิวมาด้วยนะอันนี้เราจะเห็นกันเลยนะแล้วก็พอจบจากอันนี้ปุ๊บก็จะมีซิงเกิลใหม่
อืมครับ ครับผม ใช่ครับผม
ชื่ออะไรนะซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลชื่อ Season of You ครับผม
Season of You นะครับก็ติดตามกัน
ใช่ครับ
แล้วก็พอหลังจากซีซั่นเอ่อจากซิงเกิล Season of You จบ ก็ซีรีส์
ใช่เดี๋ยวซีรีส์จะ on ประมาณ
ซีซั่นสองเลย
ใช่ครับ on ประมาณช่วง quarter สี่ของปีนี้ครับผม
วันนั้นกัฟแอบเล่าให้ฟังนิดนึงละซีซั่นสองเอ่อมันรู้สึกจะเจ็ดปีผ่านไปหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมเอออ่ะไหนลองแง้มให้ฟังว่ามันยากง่ายต่างกับ
ใช่ใช่ครับ
เอ่อซีซั่นหนึ่งยังไงครับ
ก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเจ็ดปีหลังจากซีซั่นหนึ่งครับผมก็คือตัวละครหลักเนี่ยก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
ครับ อืม
ทำให้มีภาระหน้าที่การทำงานแล้วก็เหมือนมันจะมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยมันสั่นคลอนครับผม
อืม อืมแง้มได้ไหมแง้มได้ไหมยังแง้มไม่
โอ้มีตัวละครใหม่มาเยอะมากๆครับผมต้องรอติดตามดู
เยอะมากๆก็ น่าติดตามเอาเรามีคำถามจาก
ใช่ครับ
แฟนๆไหมน้องมิว
มีแต่คนส่งอีโมจิมา <laughs> หัวใจหัวใจ
อ๋อมีแต่คนส่งอีโมจิมาอืมอืม
บอกว่าเท่มากเลยครับ Brother is handsome ส่งหัวใจมา
โอ้ยยังดีว่า brother is handsome ไม่ดีบอกไม่บอก father เนาะ
<laughs>
อืม
เขาบอกให้พักผ่อนเยอะๆครับผม
อ๋อให้พักผ่อนเยอะๆนะครับเอ่อพวกเราไม่ไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่ทารุณมิวแน่นะครับวันนี้เดี๋ยว
โอ้วันนี้สบายมากครับ
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายรีบถ่ายรีบเสร็จนะครับจริงๆเหลืออีกเอ่อหกลุกเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเราฝากอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราเอ่ออยู่กับ Surround ไอ
อยู่กับ Surround ไอจี
จี
ครับผม
นะครับแล้วก็นอกจากจะ ไอ จี แล้วก็มี Surround Facebook Surround Blog นะครับแล้วก็ฝากไทยดีไซเนอร์ด้วยนะครับมีแบรนด์หมูนะครับหมูหมู ไอ จี คือ at หมูหมู things things มี s นะครับแล้วก็ Painkiller Atelier นะครับแล้วก็ Issue Thailand อ่าเป็นสามไทยดีไซเนอร์ที่มาร่วมกันทำให้น้องมิว
ใช่ครับผม
หล่อในอีก
ใช่
สไตล์หนึ่งเนาะอ่า
คือชุดวันนี้ที่อย่างสามชุดที่ผมได้ถ่ายไปเนี่ยทุกคนบอกเลยว่าปังมากๆครับ
เออ
เท่มากๆเลยเลยครับอยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับตอนนี้ลุ้นอยู่ว่าอีกหกชุดนี่เป็นยังไงยังไม่เห็นเหมือนกัน
อ่า เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีกันอีกหกชุดนะครับแล้วก็เอ่อเมื่อกี้เราฝากผลงานแล้วเรียบร้อยหมดแล้วก็เอ่อเมื่อกี้เราขอบคุณ
ใช่ครับผม
Swatch ไปแล้วขอบคุณคลาสสิกไปแล้วนะก็เอ่อประมาณนี้เราก็ยังจะคงถ่ายกันอยู่ที่ George Hotel แห่งนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมเดี๋ยวให้ฝากผลงานครั้งสุดท้ายแล้วกันอ่ะ เผื่อจะมีแฟนๆอยากจะ ถามไถ่เรื่องอะไรหรือเปล่า
อืม
อ่านไม่ออกจริงๆพี่ต้องใช้แว่นสายตายาว
นี่เขาบอกว่าแบรนด์แบรนด์เลิศมากๆเลยครับ
<laughs> เออ
บอกว่าสู้ๆนะพี่มิว โอ เอ็ม จี ก็เดี๋ยวขอฝาก Surround ไอ จี อีกครั้งหนึ่งครับผมแล้วก็เดี๋ยวตัวตัวรูปเนี่ยบอกเลยว่าจะปังมากๆแน่นอนครับ
ใช่ อ๋อ นี่เขาดีไซเนอร์เขา request อยากจะให้โชว์เสื้ออ่ะวันนี้เมื่อกี้ใส่ตัวไหนไปบ้างแล้วให้น้องมิวชี้เลย
นี่ทุกคนครับ นี่ทางนี้ เมื่อกี้ผมใส่ตัวตัวไหนนะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่
นี่ตัวนี้ครับผมของ Painkiller ครับ
นี่
นี่เท่มาก
ตัวนี้เป็นเป็นเอาผ้าไทยมาใช้ด้วย เอาผ้าไทยมาใช้ด้วยเออ
เอามาเป็น layer แบบหนามาก ใส่ได้สบายมาก
อืม ครับผมเป็นผ้าไทยมาใช้ นี่ก็เป็นคลาสสิก อันนี้ยังไม่ถ่ายแต่แอบให้ดูก่อน อืม เป็นลายเป็นเสื้อฮาวายของ Painkiller นะ คนก็จะเห็นกันเยอะตัวนี้ก็ค่อนข้างโด่งดังนะครับ ตัวที่มิวอยู่ใส่อยู่นี่ก็โด่งดังมากตัวที่เป็นมัดย้อมนี่ ใช่ พี่โมพี่โมเจ้าของแบรนด์ไปเรียนมัดย้อมด้วยตัวเองเลยอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเห็นคนใส่เยอะมากนะ ช่วงช่วงที่ผ่านมา อ่า แบรนด์ต่อมาเอาเอาแบรนด์ที่สองก่อน เพราะว่าดีไซเนอร์เขาสวยนะอืมอ่า Issue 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 Thailand นะทุกคนคงรู้จักกันอยู่แล้วนะ
ในหมวกที่หมวกกับกางเกงที่ผมใส่อยู่
อืม ใช่นะแล้วก็สูทอ่ามีลูกนี้ถ่ายไปแล้ว ลูกนี้ถ่ายไปแล้วอืม
อืมใช่ใช่ผมใส่ตัวนี้ไป
อืม แล้วก็อ่ะนี่เป็น
โอ้ตัว
ลุคคลาสสิกของ Issue เดี๋ยวน้องมิวก็ต้องเจอชุดนี้แน่นอน
น่ารัก ชุดนี้น่ารักมาก
อืมแบรนด์เป็นไงเดี๋ยวชุดนี้จะจัดภาพโพสยังไงดี
อืมน่ารักครับ โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ผมรอพี่หมูเลยรอเมนเทอร์หมู
แล้วก็ลุคที่สามนะครับ แบรนด์ที่สามเนี่ยแบรนด์นี้เดี๋ยวเราจะมีการงานคู่ใส่เสื้อ M and M มิว and หมู <laughs> อืมนะครับ อ่าเราก็มีงานมัดย้อมเหมือนกันนะ
โอ้น่ารักมากเลยครับตัวนี้
ใครไม่รู้ว่าแบรนด์ใครก็ดูง่ายๆเลยนี่อืมหน้าเราโผล่มาเลยนี่ <laughs> นะครับเดี๋ยวก็จะมีลุคหล่อๆเป็นแบบอ๊บนะอ่า นี่ก็จะนี่จริงๆเหมือนคนบ้าตัวเองกันนะนี่นี่แอบมีหน้าตัวเองอยู่ในไลน์นี่ด้วยนะต้องต้องสังเกตดี
อ๋อนี่ไง
ๆนี่นี่นี่อ่า
นี่ตรงนี้ครับผม
เออก็จะมีแทรกอยู่ตามจุดต่างๆอ่านี่
เป็น detail เท่
ได้ก็เดี๋ยวเราจะแขวนยังไงดีครับ ก็วันนี้ทาง Surround นะครับ แล้วก็ Surround ไอ จี Surround Fanpage Surround Blog นะครับ ฝากไว้ด้วย แล้วก็ต้องขอบคุณมิวมาก ๆ เลยที่มาช่วยให้คนน้อง ๆ คนไทยหลาย ๆ คนได้ได้รู้จักไทยดีไซเนอร์มากขึ้นนะแล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามผลงานทั้งหมด
ใช่ครับผม
แล้วก็รูปแฟชั่นเซ็ตวันนี้ด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับทุกคน
โอเคครับ สวัสดีครับ
เจอกันครับ